ไม่ให้เสียเวลาครับ part นี้เป็น part ที่ผมตั้งตารอมาก เพราะเราจะมีเกมทีมชาติ สอง เกมกับโครเอเชียและอิตาลี และ part นี้ยังมีฟุตบอลยูโรป้าอีกหนึ่งเกมด้วยนะ คือการเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน แต่ก่อนไปลุยผมอยากเปลี่ยนรองเท้าว่ะ เราใส่ไนกี้ตัวขาวดำนี้มานานมาก และตอนนี้มันมีรองเท้ารุ่นใหม่และก็สีใหม่เข้ามาเว้ย คือ Nike Mercurial Superfly Elite และการแข่งขันตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม เดือน ซึ่งเดือนที่ สาม มันมีแค่ สาม เกม ดูนักเตะเดินลงสนามครับ นี่คือนักเตะของโครเอเชีย ผมไม่คุ้นหน้าเลยว่ะ ถ้าจะมีคุ้นๆก็น่าจะเป็นโควาซิกครับผม แค่นั้นเลย มาดูของเรากันบ้าง ผู้รักษาประตูหมายเลขยี่สิบสาม ไม่รู้จัก แล้วทีมเล่นหลังสาม กองกลางมีคูลูเซฟสกี้มั้ง แล้วก็ตัวรุกเป็นนานาสลี่ หน้าคู่เป็นบาโลวิกกับใครอะแต่โครเอเชียกับ เฮ้ย โอ้โห จะบอกว่าโครเอเชียกับสวีเดนไล่ๆกันก็ไม่ได้ว่ะ นี่เขาถึงขั้นเข้าชิงฟุตบอลโลกป่ะ หรือฟุตบอลยูโรไปแล้วนะ แต่เป็นแค่รองแชมป์ แล้วไงพูดถึงก็มาเลย อุ้ย ได้ง้างก่อนเลยครับ แล้วตั้งแต่นาทีที่สี่ ออกข้าง โอเค ได้อยู่พี่หลังสามพี่ก็แน่นๆหน่อย โอ้โห พี่ก็ถอยสุดเกินหลังสามอะแล้วสับสับแล้ววาง โอเค สวยครับ แล้วกดซ้าย โอ้โห นิ่มๆ นี่เขาเคาะนิ่มๆเลย ค่อยๆไปแล้วเขาไปสุดเส้นอีกแล้ว อย่าเรียกสุดเส้นครับ สุดทาง จะได้งานอีกแล้วมั้งน่ะ ยังครับ ดึง ดึง โอ้โห อย่างนี้ก็สองศูนย์ ลองทีมแหละ เกมรับเราหลวมมากอะแล้วมาอีกแล้วครับ โอ้โห หลังสามเหมือนแมนยูเลยที่หลุด หลุดเป็นทุ่ง แล้วยังไง อุ้ย เลยกูง่วงเลย นี่ไง กลับมาก่อน นิ่ง โอ้โล่งๆแล้วอะดู โอ้โห มันเป็นไซก้อย มึงยิงยังไงอะไม่ขึ้นมาอีกแล้ว อย่านะ ไอ้ที่หลังสามยืนโคตรแย่แล้ว มาแล้วครับ เฮ้ย ดักหน่อย แล้ว โอ้ โอ้ย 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 เอ ไอ เล่นบอท easy เหรอ โอ้โห แม่งท้อแทงเป็นหายเลยอะแล้วดูวิงแบ็คครับ โล่งๆ มีพื้นที่อีกแล้วตรงกลาง แล้วแทงต่อมา มึงเอาให้อยู่สักที เออ นี่ไง แทง เออ เอามาก่อนหนึ่งลูก แล้วนี่ไง โอ้โห เกมโคตรเปิด โอ้ย ได้ตีไข่แต่งนาทีที่ สี่สิบสอง มึงยังจะดีใจกันอีกเหรอ ไปเอาบอลนุ่น แล้วจบครึ่งแรกครับผม ด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ของเจ้าบ้าน ยิงยังไงอะข้างหลังอะเอาจริงๆเรื่องยิงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกสำหรับผมอะผมว่าปัญหาคือเกมรับมึงต้องแน่นกว่านี้เว้ย เขามาอีกแล้ว เขาแทงหลุดอีกแล้วครับผม ตัวซ้อน ตัวซ้อนเข้าดีๆหน่อย โอ้โห แม่งพลิกเป็นหายแล้วได้ง้าง โอเค เออ แล้วอีกเรื่องหนึ่งปัญหาเสียงไมค์แตกตอนนี้ ผมว่ามันลดลงแล้วนะ แต่มันจะมีจังหวะที่ผมแบบตะเบงเสียงจังหวะยิงเงี้ย มันยังมีอยู่ ซึ่งมันแก้ไม่ได้ว่ะ ผมต้องพยายามปรับเสียงพูดตัวเอง โอ้โหเขาเป็นบาซ่าเลย แต่หลบก็หายแล้ว โอ้ยแล้ว โอ้โห ตัวกลาง อุ้ย แล้วนี่ไงแล้ว โอเค รอบนี้ประตูเซฟ เลือกใคร มาที่เรา เราดีดง่ายๆก่อน โอ้ยแทงสวย ไปเลยครับ อีกประตูนึง ใครอยู่ตรงนั้น พาขึ้นมา ซาซ่าให้ก่อน ข้างบนไปสวยพี่ แทงมาดิ เออ นี่แหละ แล้วซาซ่าด้วยขวา โอ้โห คมกีบ โอ้โห จังหวะดูจังหวะวิ่งแล้ว โอ้โห แทงโคตรสวย แล้วเป็นขวาข้างถนัดแบบไม่ต้องจับเลยเกือบออกด้วย แต่กูกดขวาเลย โอ้โห ภาพในหัวนี่คือพุ่งเข้าสามเหลี่ยมเลยนะ แล้วจบเกมครับผมที่ สี่ต่อสอง ของเจ้าบ้านโครเอเชีย เข้าใจนะว่าเป็น friendly match อะแต่มึงก็โดนเยอะเกิน ฉันคิดว่า Brahovic ดูเครียดมากหลังจากที่ประกาศรายชื่อเรียกตัว อาจจะต้องให้เวลาเขาในการพัฒนาตัวเองอีก ถูกต้องครับ ผมขอเวลาอีกหน่อย แต่มันก็ไม่มีเวลาให้พัฒนาตัวเองมากขนาดนั้นว่ะ เพราะเราต้องเจอกับอิตาลีต่อเลย และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมในเกมนี้ ที่ความฟิตของเรามีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ไม่น่าอยู่ถึง เก้าสิบ นาทีว่ะ มาดูของอิตาลีดีกว่า ประตูไม่ใช่ดอนนารุม่าครับ แต่เกมรับก็รู้จักหลายคนเลย ยิ่งตรงกลางและหน้าคู่ สำรองยังมีโทนาลี่อีกนะ โอ้ย ใส่แตกแล้วกู อ่ะ เราเป็นฝ่ายเคลียร์ครับ จะบุกจากซ้ายไปขวา ทีมเราเหมือนมีขยับ สองถึงสาม ตำแหน่ง แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้บ้าง ครั้งที่แล้วเราลงเป็นสำรอง โดนไป สี่สอง หรือเท่าไหร่นี่แหละ ครั้งนี้เราลงเป็นตัวจริงขอโดนน้อยกว่านั้นได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมครับ โอ้โห ดู ได้ไหมครับ โอ้โห ประตูเซฟ โดวิน เคียซ่า มาที่เบเลล่าครับ เบเลล่าแทงต่อที่เบลติ แล้วพื้นที่ พื้นที่อย่างนี้ อู้หู ทำไมคนอื่นเขาเล่นเขาชนะกันเอา ชนะกันเอาเลยวะ แค่ลูกเดียว ผมว่ามันยัง เออเฮ้ย ใครเขาสะดุดที่อะไรล่ะ มึงไอ้ที่มึงมีทรงกันหน่อยดิ สวยว่ะ นี่ไง สวยครับผม แล้ว Sassa เบาเกิน แล้วมาตรงกลางครับ เบลล่า แทงขึ้นข้างบน เบลติ เบลติ ดึง ดึงช้า ดึงช้า แล้วแทง โอ้โห เคียซ่า เคียซ่า ติดซีโอ้โห ดูดีเลยว่ะ ดอวิน มาแล้ว เบลล่า เบลล่า แทงต่อ เคียซ่า แล้ว โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างโหดอะดูมันมาดิ ขอกันมาเรื่อยๆ บอลจังหวะเดียวแล้ว โอ้โห กูเจอทีมอะไรอยู่วะ ไอ้มึงโหดจัง ใส่ไปดิเออเตะคนนี่แหละ คิดบอลไม่ได้ก็เอาคนแล้วกันงั้นนะ นี่ไง ไม่ไหวแล้วครับเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้ว Sassa ขอแดงได้ไหม ขายขี้หน้าแล้วไอ้เหี้ย แต่สองศูนย์มันยังพอกลับมาได้นะอย่างน้อยตีใครแตกโอ้ไม่น่าไปทัก ลูกสามมันมาแน่โอเคสวยเคลียร์เลยครับสวยครับ โอ้โห ผมจะทำยังไงให้ผมเล่นกับทีมพวกนี้แล้วรู้สึกว่าไม่ห่างชั้นขนาดนี้ แม่งเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วมาอีกแล้วครับเขาลากมาเอ้ยเฮ้ยทำไมมาได้เรื่อยอ่ะ โอ้โหแล้วอ๋อเบลติไม่ตรงกรอบ ข้างไว้นี่ไงแล้วหยอดมาซาซ่าได้ขึ้นแล้วนี่บอย เอาเว้ย ไอ้เหี้ยกล่อมลูกใครเนี่ยเหี้ยลูกตัวเองเมียไม่มีเลย ดูจังหวะบอลออกข้างครับแล้ววางย้อยๆได้เทคอู้ ยัดกูนี่กูร้องเลยนะผมไปละผมไปข้างในละ ยกสวยครับแล้ว ไอ้เหี้ย มาแล้วสายโล่งเลยเขามาตรงกลางว่ะได้ง้างไหมโอ้โหหลุดมาอย่างนี้ สวยเว้ย แล้วปั่นขวา นี่ไง Sassa ได้ขึ้นด้วยโอ้โหตรงตัว เฮ้ยลูกกลางอากาศกูดูดีกว่ากองหลังเขาแล้ว สวยว่ะข้างในไหมข้างในเพื่อนนี่ไงแล้ว Sassa โถมไม่ได้ครับแล้วกองไปแล้วกู อ่ะหักให้สวย แทงไหม เฮ้ยอย่าขวางดิแล้วสู้โอ้โหยังเซฟแล้วโอเค โอ้โห ยิงดีแล้วนะเว้ยตั้งแต่จังหวะยิงไกลอ่ะ แล้วกล้องจับเหี้ยกูจะดูภาพช้า แล้วกรรมการเป่าจบเกมเลยที่สองต่อสามเฮ้ยแต่ถือว่าดูดีขึ้นครับเกมที่แล้วที่เจอกับโครเอเชียมันแย่กว่านี้อีกนะและผลงานดีทำให้เราได้ playstyle เพิ่มมาอีกหนึ่งด้วยซึ่งปัจจุบัน playstyle ผมใส่เป็น First Touch Finish Shot Bruiser และ Enforcer งั้นอันที่สี่เรามาใส่ Low Diving Shot แล้วกันและกลับมาจากทีมชาติก็ไม่ต้องพักเลยต้องมาลุยฟุตบอลลีกต่อซึ่งจะเจอกับทีมอันดับที่สิบสามและเกมนี้ผมคิดว่าผมจะลงแค่สักเจ็ดสิบนาทีพอเพราะความฟิตเรามันเหลือแค่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีเวลาพักแค่สามวันครับก่อนที่จะออกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน แล้วดูเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมรู้สึกหลายๆทีมมันเริ่มเล่นบอลเคาะดีจังวะ โอ้ย นั่นแหละผมดีแล้ว สวยครับผมแล้วหยอดมา ถาซาตังให้เอาดิเพื่อนแล้วบอลเล่โอ้โห ไม่เข้าโอ้ยนึกว่าเข้าไปแล้วดูโอ้ยชงให้เพื่อนบอลเล่แต่บอลไม่ตรงกรอบ รอข้างในแล้วรอข้างในแล้ว Sassa ได้ขึ้นโอ้โห มึงมงไม่เหมือนตอนทีมชาติเลยวะ แต่พีกเว้ย นี่ ไปขวาโอ้โหติดเซฟ ขอยิงไกลหน่อย เลือกเลยนี่ไง Sassa Sassa ไปเองแล้วกดขวาติดเซฟ เขาได้พลิกโอ้โหพลิกเป็นหลุดได้เรียบร้อยสิครับ บุกเขาอยู่ดีๆจะโดนพลิกก็ง่ายๆเลยแล้วบอลเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับจังหวะนี้ ไอ้กูทับตำแหน่งกับกองหน้าคู่ชิบหายเลยวะ กูขอเล่นหน้าเป้าคนเดียวได้ไหมเหมือนผมขยับไปซ้ายไอ้นั่นก็อยู่ด้านหลังผมขยับไปขวาไอ้นั่นก็อยู่ด้านข้างผม แล้วดูดิอู้ยหลุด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  โอ้โห โอ้โหเซฟครับผมเอาเส้น นั่นแหละแล้วทำไมตามช่องสวยเลยกูกดซ้ายเออ โอ้มาสักทีสุดท้ายก็ต้องเป็นบอลตามช่องครับผมที่มันดูดีพอสมควรแล้วดูดิโอ้โหให้เราเคลื่อนหลุดเลยแล้ว ใกล้ๆอย่างนี้ถ้าไม่เข้านะ นี่ไงหลุดเลยพี่ สวยป่ะ โอ้ล้ำหน้าเหรอโอ้โหให้ไวมากเลยนะ ให้ก่อน ไม่มีช่องเลยวะ โอ้โหเราง้างเอง เฮ้ยถือว่าดีถือว่าดี ตอนนี้ชนว่าจิบครบแล้วครับแล้วเรียบร้อย เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง โอ้โหได้ยินเสียงโห่ปะ เต็มหูเลยครับเกมนี้ถือว่าเล่นต่ำกว่ามาตรฐานมากเราอ่ะมีคนคอมเมนต์บอกว่าเขาเพิ่งเจอ Brahovic ที่โรงยิมใกล้บ้านเขาและหวังว่าจะไม่ใช่คนหน้าเหมือนกูต้องรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> ไอเกมเมื่อกี้กูว่ากูจะออกนาทีที่เจ็ดสิบใช่ไหมเราเล่นจนจบเลยนี่หว่า โอ้โห แล้วความฟิตผมล่ะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพลินไปหน่อยพอทีมมันเสมอเราอยากชนะและนี่ก็คือตารางคะแนนของยูโรปาลีกตอนนี้นะซึ่งไบรตันที่เราจะเจอเขาอยู่อันดับที่สามส่วนเราตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกมาซึมซับบรรยากาศที่สนามฟาเมลสเตเดียมของไบรตันกัน นี่เป็นทีมจากอังกฤษที่อนาคตยังไง Sassa ก็ต้องมาเจอครับเพราะเรารู้กันอยู่แล้วครับช่วงชีวิตหนึ่งของ zlatan ibrahimovic เขาย้ายมาเล่นที่อังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆถ้าไม่ได้ตามรอยซลาตันผมก็อยากมาไบรตันสักครั้งเหมือนกันนะ บอกแล้วว่าจะมาแค่เสมอครับเกมนี้ให้เขาครองบอลไปไม่เป็นไร แต่อย่าให้เขาได้จบเพราะแม่งน่ากลัวแต่พูดถึงก็มาแล้ว ลูสแตโดนสิ มาดิ แล้วกดก่อนซ้ายโอ้โห สลอกยิงเสาแรกแล้ว สวยครับ หยอดมานี่ไงแล้วสับโอ้โหลุยดัง เอาหน่อยไว้เอาหน่อยไว้ หลำจานโอ้โหมีตัวสอด เอาให้ได้เอาให้อยู่ อุ้ยลูแต่ได้งางไงไม่ครับแล้วนี่ไงแล้วเซฟครับ ตัวตัวผมว่าผมพอไปได้อยู่นะ เขาได้โมงเฮ้ยแล้วเขาได้งางอุ้ย เกือบแตกเขียนหน่อยสวย สนุกว่ะแล้วจบครึ่งแรกครับที่ศูนย์ต่อศูนย์ โอเคก็ถือว่ายังเข้าเป้า ยังไม่เสียประตู นะระวังระวังระวังค่อยๆพี่ระวังครับตรงกลางโอ้โหแทงสวย บอลเคาะดีกันจังวะโอ้โหดูโยกโอเคสวยครับแล้วกัปตันเอ้า โอ้ นี่ไงชน ไปตรงนู้นก่อน ไอ้ที่กูตันมาขอโทษไอ้ที่กูคิดไม่ออกเลยกูจะทำไงดีตรงข้างไปตัวบนอะตัวบนอะ นี่ไงนี่นางแล้ว ยังตีน ทำไมผมรู้สึกว่าผมเหมาะกับการยืนหน้าเอ้า โอ้โดนถอดออกแล้วไม่มี stat ให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงและสุดท้ายเกมนี้จบที่ศูนย์ต่อหนึ่งของโมโม่เดี๋ยวนะกูโดนโอ้โหถอดเราออกนาทีที่เจ็ดสิบผ่านไปแค่สิบสี่นาทีได้ประตูชัย รู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกินเลยว่ะ โอ้โหแล้วดูความพึงพอใจเกมนี้ครับลดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลุดไปเป็นสำรองเป็นที่เรียบร้อยแต่อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความฟิตด้วยนะเพราะเดือนนี้มันแข่งถี่มากมีเวลาพักแค่ สองสาม วันเองก็ทำให้ความฟิตไม่ถึงแล้วเดี๋ยวมีเวลาพักอีกแค่สองวันเองจะเล่นฟุตบอลลีกต่อและคะแนนในลีกตอนเนี้ยเราห่างจากเยอร์กาเด้นเพียงแค่สิบคะแนนแต่ถ้าสะดุดกับเกมที่เจอกับเขาเขาก็จะไล่เหลือแค่เจ็ดคะแนนแต่สำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราต้องหยุดกันตรงนี้นะถ้าชอบขอคนละหนึ่งไลค์ครับแล้วคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและพาช่องเราไปถึงแสน subscribe ในปลายปีนี้ให้ได้